ชอบลูกไม้ตรงนี้มากคือแบบ มันเพิ่มความน่ารักให้เสื้อเราเหมือนเราใส่บราเนอะมา try on เสื้อผ้าจากร้าน daddy กันค่ะ เริ่มที่ใส่เดียวตัวนี้ ตอนแรกคือจะซื้อสีขาว แต่พอลองสีขาวแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสีดำมันใส่แล้วดูผอมกว่า detail ตรงอกนะคะ จะมีคำว่า ดี ดี เป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะรู้สึกว่ามันอ่านเป็นคำว่า ดี ดี ภาษาไทยได้ด้วย กิมมิกอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนข้างหลังเขาจะเป็นแบบว่าลูกไม้แบบน่ารักมาก คือใส่แล้วมีความแบบเซ็กซี่เบาๆ เป็นลูกไม้ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้มี ดี ๆ นะคะ คือไปลองที่ร้านนะใส่ไซส์ L แล้วมันพอดีแบบกำลังดี พอมาใส่จริงๆรู้สึกว่าน้องหลวมมาก ใครที่เป็นสาวไซส์ L ลองใส่ไซส์ M ก่อนนะคะ อาจจะพอดี เพราะว่าน้องเขาเป็นแบบผ้ายืด แล้วก็คือเพิ่งรู้ว่ามีกระเป๋าด้วยนะคะ เลิศอะ ใส่ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่เป็นสาวตัวเล็กๆก็แนะนำว่าให้ใส่แบบพอดีตัวมันจะแบบน่ารักมาก นี่พับอย่างนี้ก็ได้ ฟ้าใส่เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล เลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบใส่เสื้อที่เป็นเกาะอกตัวใหญ่ๆที่ไม่รัดรูปมาก เพราะว่าถ้ารัดรูปเกินไปรู้สึกว่ามันจะคับมันจะแบบเห็นไขมันนะนึกออกปะใส่คู่กับกางเกงขาสั้นก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เสื้อ เอ็กซ์ แอล แล้วก็นี้ไซส์ L ค่ะ ให้ดูข้างหลังนะ ขนติดเยอะมาก ต้องใส่เขาสามารถปรับได้ด้วยนะคะ ใครลังเลรุ่นนี้อยู่พูดเลยว่าตามเถอะไม่ผิดหวังแน่นอน คือมันใส่แล้วมันแบบ คือจะบอกว่าเป็นคนที่ชอบเสื้อผ้าสีเทาแบบนี้มากคนไม่รู้นะคะว่าเรียกว่าเทาอะไรแต่ใดๆคือ รู้สึกว่าใส่สีเทาแบบนี้แล้วมันดูแบบว่าผิวสวยอะนี่ เหมือนจะใหญ่ปะอันนี้คือไปลองไซส์ L แล้วรู้สึกว่าเออสวยแต่ก็แอบแน่นนะคะ ก็เลยซื้อ เอ็กซ์ แอล มานะคะ เราอยากให้มันแบบว่าปิดพุง ซึ่งถ้าใครอยากได้แบบว่า feel เอวลอยโชว์พุงนะคะ ก็ซื้อไซส์ที่มันแบบพอดีตัวได้เลย โอ้ยน่ารัก คือแค่เทียบแค่นี้ก็คือน่ารักแล้ว detail น้องคือก็จะมีคำว่าดีๆตรงนี้ น่ารักมาก ตัวนี้ก็คือแบบสีชั้นสุดๆ เป็นสีที่แบบถูกต้อง ฉันชอบเสื้อสีแบบนี้นะคะ แล้วก็มี tag เป็นยายเวนดี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้คือน่ารักมาก มีเป็นแบบว่าโบนะคะ โบเป็นกำมะหยี่ด้วยนะคะห้อยสองด้านแบบนี้เลยนะคะ เอาจริงๆป้ากล้ามที่เป็นทรงเนี่ยทำให้แขนดูใหญ่แล้วเราเป็นคนที่แบบว่าต้นแขนใหญ่อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราชอบอะก็ไม่แคร์ปะปึ้งรู้สึกว่าหน้าอกอะคือพอดีมาก แต่ตรงนี้มีความว่าแอบหลวมนะคะ เพราะว่าไซส์ L อะแหละน่าจะเหมาะกับฟ้า อันนี้คือ เอ็กซ์ แอล แอบใหญ่ไป ตรงพุงคือใส่สบายมากอะมันไม่เห็นเป็นแบบพุงเราเลยนะ โบตรงนี้คือน่ารักมาก เชื่อมกับกางเกงตัวนี้คือน่ารักเลย ช่วงบนมีความแอบใหญ่ไปนิดนึงเนาะ แต่ว่าใส่ชิลๆได้นะคะ เสื้อกล้ามเลยนะคะ ฟ้าก็คือแขนตรงนี้ใหญ่แหละ แต่ว่าก็มั่นใจนึกออกปะ ตัวต่อไปคือเอาจริงปะซื้อมาผิดแล้วไม่ได้เช็คของ จริงๆจะซื้อเป็นสีน้ำเงินอีกตัว รีบไม่ได้เช็คของก็เลยได้เป็นตัวนี้มา เป็นเสื้อที่เขาแบบมี detail นะคะ คือแขนตรงนี้จะเป็นแบบนี้ แล้วก็อีกแขนนึงจะเป็นเหมือนปาดไหล่ มี alphabet ตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เก๋มาก แต่ว่าใดๆคือสีคือน่ารักมาก นี่นะคะใส่ออกมาแล้วก็ประมาณนี้เลย ตรงนี้เขาก็จะแบบว่าปิดตรงหัวไหล่นะคะ แอบมีความหลวมนิดนึง ส่วนตรงนี้เราเป็นคนแขนใหญ่ก็จะแอบแน่นนิดนึงนะคะ จริงๆใส่ เอ็กซ์ แอล น่าจะแบบพอดีตัว นี่ก็คือจะมี detail เป็นกระดุม ใครอยากจะเซ็กซี่ก็เปิดกระดุมเม็ดนี้ได้ ใส่แล้วดูเท่นะคะ มีความแบบว่าเป็นสาวแบบ daddy แต่ detail ผ้าก็คือแบบบางๆโปร่งๆนะ ก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นแบบว่าเกาะอกหรือว่าเป็นแบบบราปีกนกอะไรเงี้ย ก็จะเลิศกางเกงตัวนี้เขาเลิศเนาะ ใส่กับตัวไหนก็สวย ยังไม่หมดนะคะเหลืออีกสองตัวเนี่ยต่อด้วยตัวนี้แล้วกันเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแรกที่ฟ้าอยากได้มากคือถ้าเป็นไซส์เดียวเราจะต้องหยิบไซส์ เอ็กซ์ แอล ตลอดเพราะว่ามันจะพอดีตัวเราที่สุด น่ารักมาก อุ้ยทุกคนดูดิคอลเลคชันใหม่ด้วยนะคะนี่นะคะมี tag ของ daddy เนาะคือเป็นสีแบบครีมครีมนะคะไม่ขาวเกินแล้วก็ไม่ได้แบบว่าครีมเกินอะและ detail ที่เสื้อคือเขาจะมีแบบ glitter แทรกๆด้วยไม่รู้ทุกคนเห็นไหมแล้วก็เป็นหัวใจนะคะเป็นลายแบบว่าตัวอักษรสวยมากตรงนี้ก็คือจะมีลูกไม้นะคะสีดำแบบสวยมากคล้ายๆกับเสื้อสายเดี่ยวสีดำเลยคือแค่มาเทียบแบบนี้ก็รู้สึกแล้วว่าแบบน้องก็น่ารักมากแน่ๆปึ้งนี่แหละนี่แหละทุกคนน่ารักมาก คือแบบ น่ารักมากเป็นเสื้อสายเดี่ยวที่แบบว่าใส่แล้วดูน่ารักแล้วคือน้องปิดแบบว่านมน้อยตรงนี้ของฟ้าด้วยจริงๆถ้าเป็นไซส์ L ก็น่าจะใส่ได้แต่ว่ารู้สึกว่า เอ็กซ์ แอล มันสบายตัวมากกว่าชอบลูกไม้ตรงนี้มากคือแบบ มันเพิ่มความน่ารักให้เสื้อเราเหมือนเราใส่บราเนาะแต่ว่าไม่ได้ใส่เนาะวะ น่ารักมาก ตัวสุดท้ายนะคะตาดาลง story ไปตอนวันที่ไปช็อปคนกดไลค์เยอะมากแสดงว่าเธอชอบกันหรอน่ารักไหม คอบัวตุ๊กตาน่ารักแบบนี้นะคะมีใส่เดี่ยวเยอะแล้วแล้วเอาเสื้อที่แบบมีแขนกันบ้างนะคะตรงกระดุมเป็นกระดุมหัวใจแบบนี้น่ารักมากไม่โป๊ด้วยนะคะใครแบบไม่ชอบเสื้อใส่เดี่ยวเลยอยากได้ตัวแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็คือน่ารักมากเอามาเทียบอย่างนี้ก็คือน่ารักมากดูเป็นสาวตัวเล็ก เอ็กซ์ แอล ใหญ่ไว้ก่อนจะได้แบบสบายตัวเนอะตรงนี้มีคำว่า Daddy Original ด้วยนะคะเป็นแท็กของ Daddy นะเดี๋ยวไปใส่ให้ดูนะคะ ซึ่งนี่นะคะคือเราสามารถแกะกระดุมสองเม็ดข้างบนเพิ่มความเซลล์ให้กับชุดได้นะคะโหยน่ารักมากคือตัวเนี้ยตอนแรกคิดว่าใส่แล้วจะไม่น่ารักแต่พอใส่แล้วก็เออก็ได้ก็น่ารักปลดกระดุมตัวนี้ก็ได้แต่ว่ากระดุมเขาน่ารักเราก็เลยไม่อยากปลดนะคะจะบอกว่าผ้าเขาเป็นลายแบบน่ารักน่ารักไม่ใช่สีขาวแบบธรรมดานะคะมีความแบบน่ารักมี detail นะคะแล้วก็ไม่ต้องรีดด้วยแค่สะบัดสะบัดน้องก็คือเรียบแล้วให้ดูภาพรวมก็จะเป็น feel แบบว่าคุณหนูน่ารักสดใสไปออกกำลังกายไปตีแบดอะไรอย่างงี้ชอบลูกไม้ตรงปกอันนี้มากคือแบบ ไม่ผิดหวังที่ซื้อมาเลยนะคะสำหรับเสื้อผ้าของ daddy นะคะใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยลังเลอยู่ว่าเฮ้ยเสื้อผ้า daddy สาวอวบจะใส่ได้ไหมการันตีให้นะคะว่าใส่ได้แน่นอนแค่คุณเลือกไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะใครชอบ try on ฝากกดไลค์กันด้วยนะคะไว้มาใหม่นะ